สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้พาไปเล่นซิปไลน์ที่ภูผาม่านสปปลาว ถ้าพร้อมกันแล้วไปเที่ยวกัน ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามเรือไปฝั่งลาวนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงฝั่งลาวแล้วนะครับ ออกจากตมครับเสียตังไปหนึ่งร้อยบาทในการผ่านตมมา เดี๋ยวเราจะรอรถตู้มารับต่อนะครับ จากตรงตมมาก็ถ้าเลี้ยวขวามาก็จะมีที่ซื้อซิมครับ ซื้อจากนี้ไปได้เลย รถตู้มารับเราแล้ว ไปภูผาม่านกัน หลังจากที่นั่งรถมาประมาณสามชั่วโมงครับ ถึงแล้วที่พัก ผาม่านวิวนะตอนนี้หาข้าวกินก่อนบ่ายโมงแล้ว นั่งอยู่ที่พักมาสิบห้านาทีครับ ก็ถึงภูผาม่านแล้ว รอเวลาเล่นตอนสี่โมง ก่อนเล่นก็มาเซ็นชื่อนะครับ ต้องใช้เล่มพาสปอร์ตด้วย เคยนะเดินอ่านเงี้ยเดินเดินไป อ้าวเชี่ยลืมกดอ่านนี่หว่า เริ่มที่ฐานหนึ่งครับ มีทั้งหมดห้าเส้นแล้วก็เดินเฟเดอร์อีกสองจุดมาครับ มีจุดฟรีอันหนึ่งอ้าวมาไทยเขาไม่มาอีกแล้วไป
เส้นไหนยาวสุดครับ
อืม
เส้นแรกเลย
นี่สี่ร้อยกว่าอีกว่าโล
ครึ่งโลดิ
สี่ห้าร้อยสี่ร้อยสี่ร้อยกว่า เกือบห้าร้อยอ่ะขาดยี่สิบ
แขนปิว
อันนี้เขาแสดงปะหรือว่าเขา
ตรง
การแสดง
อ๋อ อ๋อ นี่คือการแสดง
อันนี้มันดีมันไม่ต้องห่วงเบรกไงไปไม่ต้องสนใจ
อ่าทีมงานไกด์เฮาพอได้ออกมาแล้ว
อุ้ยร้องถ้ากูใจไม่ค่อยจะดี
เฮ้ยไม่หรอก
ร้องสนุกไม่ได้ร้องกลัว
อ๋อเขาไหนเขาบอกไม่มีใครเคยติด
น้ำหนักมัน
อ๋อ ผู้ชายเราคงสบายเนาะเจ็ดสิบแปดสิบ
โอเคไป
เออขายาวไหมต้องระวังเรื่องขานี่แหละ
เออ
เมื่อกี้มาแล้วแบบกะให้พอดี
กูเสียวเหมือนกันเนาะ
เป็นไงบ้างพี่วัดพี่วัด พี่ดิวเป็นไงบ้าง
อุ้ยเผลอมองข้างล่างอ่ะหวิวเลยอ่ะ
เอานะ
นี่คือไลฟ์สองที่เราจะไปนะครับ มีคนเคยมาแล้วกลับไหมครับ
กลับได้ไหม
กลับกลับไม่
ย้อนอ่ะย้อน
กลับทางนู้นนะครับ
กลับไม่ได้มันจะไปอย่างเดียว
อ่ามีคนเคยร้องกลับไหมครับมาถึงนี่
เคย
มีแต่ว่าก็ไม่ให้กลับ
ต้องไปกลับไม่ได้ ไปอย่างเดียว
เออ ไปแล้วผู้ชายเราคงสบายเนาะเจ็ดสิบแปดสิบ เอ้ยกลัวกล้องตก เออ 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 จับเชือกไหนครับ เอาเชือกแค่นี้ โอเคครับ เมื่อกี้ก็กลัวขาเขาบอกให้ปล่อยมือมือไหนวะ <laughs> งง กลัวพลาดขอบคุณครับ
ครับไม่เป็นไร
ระวังขาระวังขาค่อยขึ้นค่อยขึ้น
โอเคยกยกขาขึ้นครับ
อึบ
ยกปากขึ้นนะ
โอเค
อึบ
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอโทษครับ
ไม่ผมเองผมก็
โอ้โห
กำลังประมวลผลจะปล่อยมือไหนดี
ได้ลงแล้ว
<laughs> ผมเองผมเอง
แกฝั่งนู้น
หรือว่าเรากลัวความสูงวะ เส้นที่สาม
โดดเลย
ไปเลย
ไปเลยครับ
โดดเลย
ระวังขาระวังขา
ระวังขา
เอา
อึบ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 
ลงไกลเลย
โคตรเท่เลย
สี่
โคตรเท่เลย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือสั่นมือสั่นมือสั่นเว้ย
สัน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 
มีสั่นมีสั่น
ขาผมนี่แหละสัน อ๋อเหรอ
มันมันไม่ลงไปถึง ไม่ถึงสะพาน
อ๋อ
อย่าเขย่าเนี่ย
เออไปไปไปมันสั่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 น
ชุบไม่ได้ว่ะ
มันโยเยะ เฮ้ยสั่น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 เสียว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 วู้ ภูมิ พี่กลัวความสูงว่ะ พี่พี่กลัวความสูงอ่ะ
หูหนึ่งอ่ะรับหกตัน
ต้องไปตัด
รับน้ำหนักได้หกตัน
ตัน สี่หูนี่ก็เท่า
นี่เป็นอะไรวิดีโอ
ตัน ยี่สิบตันแล้ว
ความรู้ความรู้
ที่นี่ถามเขาอยู่
ยี่สิบตัน
เร็วไงผมก็ไม่ถึงกูไง
เขาสร้างเก้าเดือน
ลงเลยดิ ลงไหม
แต่มันดูแบบมาตรฐานมากเลยนะ
โปรเจกต์ข้างหน้าจะ
ต่อไปเหรอ
ต่อไป
อันนี้ตั้งเวลาไว้หรืออะไร
สองกิโล
ไม่ตั้งแล้วกดได้เลย
โอ้เป็นถ้ำน้ำเหรอครับ
มีถ้ำน้ำอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
จะเป็นแคมปิ้งจะทำเป็นแคมปิ้ง
อ่าเออน่าไปน่าไป
ไปไปครอปออกเอามันมันเก็บมันเก็บหมด
โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าตัวนี้ถ้า
ตาย
โอ้โห นอนให้รวมนอนให้รวม อ๋อสลิงฝั่งคนละฝั่งนะ
ตัว กลับข้างครับ
ครับ
เอาไหมพี่
ให้มันอยู่คนละข้าง
อ๋อ อึ๊บ
โอเคถูกต้องครับ
ผม
ให้คนถ่ายอ่ะ
โดนไงโดนหรือไงไม่รู้
ให้เขา นั่งรอก็ได้นะ
ว่าเขาจะถ่ายรูปหมู่ครับ
อ๋อพวกเดียวกันนี่
พวกเดียวกัน
เดี๋ยวไปถ่ายด้วยกัน
ไป
ไปดิ
เออเออเออ
ไปด้วย
ทำอะไรกันนะ ไปด้วย เย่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 ตายบันไดเชือก ได้ได้ได้ยังอ่ะ พ่อ ย่อย่อย่อโอ้ยสั่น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 เลยสั่นเลย
ไป
ไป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  ผมมาครับช่วยเซ็นเซอร์หน้าพี่ด้วยนะครับ พี่ไม่ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายเฮ้ยเฮ้ย
ไอติ้งเลยเนี่ย
ดีครับมันมากเลยครับ
นี่ดูคุณพ่อสิพี่ดิว
โอ้ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรเลยคุณพ่อชิวจะตาย
กล้องเนี่ยไม่น่าพกมาเลย
แบกอยู่ข้างหลังเนี่ยยังไม่ออกมาใช้เลย
ใช่ผมยังไม่ได้หยิบเลยเนี่ยกล้องอ่ะ ไอตัวเล็กยังพอว่านะตัวใหญ่เนี่ย ไม่ได้ใช้เลย ทางไหนวะ อ๋อเข้าไปทางนี้เหรอ โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะลูก ลูกพ่ออยู่กับพ่อก่อนนะอย่าเพิ่งหล่นนะจ๊ะ
เก็บเลยเก็บเลย นี่ครับ เฮ้ยกดไปแล้วอ๋อหมดแล้วใช่ไหม อ๋อมีขาดช่วงด้วย มีขาดช่วงด้วยอ่ะ
ไม่ขัดช่วงคืออะไรพี่ใจคอไม่ค่อยดี
เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยเดี๋ยวจะรู้เอง
โอ้โห
กำลังจะรักไก่
ใจคอเพราะคุณแซงเหรอ
กำลังจะรักไก่เลยเนี่ย
ไม่ใช่ได้ไม่ต้องกดอีกรอบเลย
อย่ารักไก่บ่อยนะ
อ๋อมุมนี้เลยค่ะ
งั้นงั้นพี่ขอ safety ก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ ไปได้ไปที่ไหน
เนี่ย
ย่อย่อย่อ คือเข้าไปได้ไม่กลัวลูก ย่อย่อ
นู่นก่อนตัวนู้นก่อนตัววนเข้ามา ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยเหยียบ
เราจะปีนไปจุดชมวิวข้างบนไม่ได้ทันพระอาทิตย์ตกป่ะครับ น่าจะทัน
ทันพระอาทิตย์ตกข้างบนนะทันถูก
ขึ้นไป
นี่นี่ว่ายังไม่ได้ขึ้นนี่ว่าลืม
ออกมุมนี้เลยค่ะ เลยใช่ไหม
มันเป็นสับปะรดไหม
ตรงกลางนะประมาณตรงกลาง
ไปไหนวะพอดันให้หน่อยเออครับ
ย้อนอ่ะไป นั่นแหละ
มานี่ลูก
โอเคหนึ่ง
เอ้ยอ่ะ
วิดีโอหรือภาพเนี่ยวิดีโอภาพภาพ
ยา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  โอ้สูงจังเลย ผมพันเป็นงูมาแล้ว
เป็นไร
เ
ไปทางที่เขานะ
ใช่ครับ อยู่กัน
ไป
โอ้ยขาสั่น เฮ้ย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  ไอ้กล้อง ฮะ กล้องลำบากชีวิตมากเลยอ่ะ คินนี่ อันนี้ไปไงต่อกดออกเลยเหรอ
กดเลยข้างบนไม่มีอะไร
ถึงจุดชมวิวแววแวว
นี่นี่เราอยู่นานเลยใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่
เรา เราจะไปทางนี้ต่อครับ เหลืออีกสองเส้น รู้นะว่าจะมืดก่อนไหม มืด มืดเลยครับ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคไปครับ
เป็นพร้อมครับ เย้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  หมุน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 โอ้หมุนไม่ได้หมุนไม่ได้ ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว เข้าป่าเข้าป่าเข้าป่า ขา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  ถึงไหมเนี่ย
ยกขาเลยครับ
โอ้โห สงสัยจะแปดสิบแล้ว ใกล้ ถึงสักที
เอ๊คุณพ่อมาแล้ว
เอ้ยยกมือด้วย
คุณพ่อก็เกือบ
จับเชือกครับ
ว้ายจับเชือกไว้
จับเชือกจับเชือกครับ
จับเชือกข้างหน้าเออ
อ่า
นี่ยังเหลืออีกเส้นอีกเหรอ ไรวะจากนี้เดี๋ยวเดินไปต่ออีกสามร้อยเมตรครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับถึงเส้นสุดท้ายพอดี ยุงก็เริ่มมา ครับ ทีแล้วก็เดินต่อไปอีกสิบเมตรครับโอ้ไม่ถึงสิบด้วย ห้าเมตรใกล้ถึงลานจอดรถแล้ว จบแล้วจบแล้ว เข้ามาออฟฟิศครับก็จะมาคืนอุปกรณ์เขากัน เฮ้เสร็จแล้ว ไปแล้วบ๊ายบาย
เลยลาวว่าอร่อยเบียร์ไทยอร่อย บ๊ายบาย
ฝากถูกใจช่องเธอจ๋าเธอจ๋าไปเที่ยวกันด้วยนะครับ